เปิดประตูความรู้สู่เคมีเรื่อง เซลล์กัลวานิก ความหมายของเซลล์กัลวานิก หรือเซลล์โวลตาอิก คืออุปกรณ์ที่เปลี่ยนพลังงานเคมีให้เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยอาศัยปฏิกิริยาออกซิเดชัน รีดักชันที่เกิดขึ้นเอง องค์ประกอบของเซลล์กัลวานิก หนึ่ง ขั้วไฟฟ้า แอโนด เกิดออกซิเดชัน ปล่อยอิเล็กตรอน เป็นขั้วลบในเซลล์กัลวานิก แคโทด เกิดรีดักชัน รับอิเล็กตรอน เป็นขั้วบวกในเซลล์กัลวานิก สอง สารละลายอิเล็กโทรไลต์ มีไอออนช่วยในการนำไฟฟ้า สาม สะพานเกลือ ท่อที่บรรจุสารละลายเกลือ เช่น เค ซี แอล เค เอ็น โอ สาม ช่วยให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปมา รักษาสมดุลประจุในแต่ละขั้ว สี่ ลวดนำไฟฟ้า ให้อิเล็กตรอนไหลจากแอโนดไปที่แคโทด หลักการทำงานของเซลล์กัลวานิก ที่แอโนด อะตอมสูญเสียอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนไหลผ่านลวดไปยังแคโทด ที่แคโทด ไอออนในสารละลายรับอิเล็กตรอน กระแสไฟฟ้าเกิดจากการไหลของอิเล็กตรอนในลวด และการเคลื่อนที่ของไอออนในสารละลายสะพานเกลือ แรงเคลื่อนไฟฟ้าของเซลล์ คำนวณจาก อี เซลล์ เท่ากับ อี แคโทด ลบ อี แอโนด ถ้า อี เซลล์ มากกว่าศูนย์ ปฏิกิริยาเกิดได้เอง การใช้งาน มีในถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่รถยนต์ แบตเตอรี่ลิเธียม